ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน สู่รถร่วมบขส สาย เก้าเก้าเก้า เที่ยวล่องมรณะ ระยะทางจากที่นี่ถึงปรโลก ใช้เวลาประมาณตลอดกาล กรุณาปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย ดังนี้ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง หากท่านรู้สึกหนาวผิดปกติ และได้กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาจากห้องน้ำรถห้าม กดปุ่มเรียกพนักงานเพื่อขอผ้าห่มเพิ่มเด็ดขาด เพราะผ้าห่มผืนนั้นอาจเคยคลุมร่างอื่นมาก่อน ข้อที่สอง ระหว่างทางเปลี่ยว หากรถจอดนิ่งสนิทกลางป่าเขา ห้ามมองออกไปนอกหน้าต่างชั้นล่าง ท่านอาจจะเห็นผู้โดยสารที่ตกรถเมื่อปีที่แล้วกำลังวิ่งกวดตามมาเคาะกระจก ข้อที่สาม หากผู้โดยสารที่นั่งข้างท่านนั่งนิ่งไม่หายใจและไม่ขยับตัวเลยตลอด สามชั่วโมง อย่าพยายามปลุกเขาเมื่อถึงจุดพักรถ ให้ท่านลงไปทานข้าวคนเดียวเงียบๆ เขาอาจจะลงป้ายอื่นที่ไม่ใช่ป้ายนี้
ขอให้ทุกท่านหลับให้สบายตลอดการเดินทางค่ะ